ได้เวลาหิวข้าวก็เข้าเมือซั่นตั่วบัดนี้ เห็นบ่นี่เครื่องตัดหญ้า แบกมานำพู้นน่ะ พู้นพู้น เถียงนาหม้องนอนเว็นเห็นบ่ครับพี่น้อง นั่นละ นอนดีดีก็ยังบอกว่าจะไปเสียเปรียบพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เฒ่าเดะ ญ้องใส่เราจั่งใดมาญ้องเป็นญ้องคักญ้องแหน่เออบักทิดจั่งซั้นบักทิดจั่งซี้ หวาย เพิ่นก็บ่ทันได้เฒ่าเดะ ยามเจ้าของไปหาแก้หาเป๊กอยู่แก่นั่นแก่นี่ คุยสภาษาตัดหญ้าภาษาเฮ็ดนา บ่จักศาสดามันติเฮ็ดนาพู้นเดะเพิ่นเว้าไป เอื้อ คุยเราอั่นไปเว้าลูกเขยน่ะขี้คร้าน มันบ่เฮ็ดการเฮ็ดงานหญ้าตัดหญ้าให้งัวมันก็บ่เฮ็ด หญ้าส่ำสอบสองสอบนี่ก็บ่หาเพิ่นเดะไปหาเว้าให้เรานั่น เก็บความรู้สึกไว้ ผู้ใดเป็นลูกเขยน่ะฟังของสิบอกอ้ายสิบอก มาเลยแบกเครื่องมานาเลย นอนบาดนี้ นอนตื่นขึ้นคันหิวข้าวก็แบกเครื่อง เข้าเมือซั้นตั่ว อย่าไปเสียเปรียบเพิ่น พ่อเฒ่าบ่ทันได้เฒ่าอยู่ ส่ำหกสิบเจ็ดสิบนี่โอ้ยสบายเฮ็ดเวียกเพิ่นคุยว่าซั้น เราอย่าไปเสียเปรียบเพิ่น เฮ็ดตามถ่อแรงเราเฮ็ดได้นะ ได้ปลาได้หยังมาเราก็เสี่ยงไว้ซะก่อนกินเจ้าของให้อิ่มอิ่มซะก่อน อือ จ่งหัวไว้ให้เพิ่นหัวอั่น หัวมันเอาแก้มมันเราก็กินก่อน เว้ย ฟังไว้อย่าสิไปเสียเปรียบ พ่อเฒ่าบ่ทันได้เฒ่าดอกญ้องใส่เราดีคือหยังนี่ตั่ว ญ้องไปว่าโอ้ยบัก อั่นทิดนั่นมันไปตัดหญ้า บ่เห็นดอก อือ แต่ว่าน้อยนักน้อยหนาเดะคันคำญ้องเพิ่น น้อยบ่เห็นบ่ค่อยเห็นดอกคำญ้องนั่น มีแต่บอกเราอั่นไปเว้าสู่หมู่พวกสู่หมู่ฟังน่ะโอ้ย นอนก็ตื่นสายสาย เวียกก็บ่เฮ็ด เอ้ยบ่ดี อิหยังก็บ่ดีจักแนว ให้เพิ่นมาตัดเองหญ้านั่น ให้เพิ่นแบกเครื่องตัดตั่วเพิ่นคุยไว้ว่าอั่นประสาตัดหญ้าคันในคันแทนานี่ ให้เพิ่นตัด อือ เราก็แบกเครื่องมา ตัดแหน่จักหน่อยพอมันเป็นกระไส เอ้อตัดไปจัก เอ้อสองสามวาพักเที่ยง นอนนอนตื่นขึ้นก็แบกเครื่องเข้าเมือ นั่นล่ะครับ นั่นล่ะ มันยังบ่เป็นเฮ็ดให้ให้เพิ่นเห็นว่าเราเอ้อดู๋ตั่ว เฮ็ดจั่งซั้น คันบ่เฮ็ดหยังเลยไปนอนแต่วันน่ะเขาเพิ่นก็ว่าบ่ดี เออแบกเคียงมาเฮ็ดบ่เฮ็ดมันเป็นเรื่องของเราเดะ เพิ่นเพิ่นอดบ่ได้เพิ่นก็มาตัดเองคือเก่า ถูกบ่ถูกใจเพิ่นเดะคันเพิ่นคันเราตัดน่ะบ่ถูกใจเพิ่น <laughs> เว้าเรื่องพ่อเฒ่า ปะเรา ซุมลูกเขยทั้งหลาย ยามลงนาพิจารณาเอา ไห้